ฮัลโหล
ฮัลโหลลูกเหรอ
ครับ
วันนี้พ่อไปข้างนอกนะเฝ้าบ้านให้พ่อด้วยนะ
ครับ
เข้าใจเปล่า
เข้าใจครับอืม
Take care take care ไป
ครับ ซ้ายขวาซ้าย เฮ้ย เฮ้ยไม่มีใครอยู่ อืม เออไม่มี หมวก หมวก เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละ
จะแหบอันดับมาแฮบ
อะไรของมันวะ เฮ้ย
แหนบแหนบ
หมวก หมวกฉัน
แค่
หมวกฉัน โอ้ย แค่มาเอา หมวก หมวก เป็นรอยหมด แกอย่ามายุ่งกับหมวกของฉัน
สวัสดีครับผมลุงพีนะ I am your father สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว <laughs> คิดถึงลุงพีไหมครับ
คิดถึงมากเลยฮะมากถึงมากที่สุด
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับโอ้โหช่วงแรกนี่อลังการสุดๆเลยเรียกได้ว่าโดนท้าซะโอ้โหไม่ทำก็บ้านแล้วอ่ะ
U A V Online เอ ซี หนึ่ง หนึ่งสาม Bell บง
เพราะว่าลุงพีโดนมงคลเมเจอร์ท้าบอกว่าให้ทำหนังคล้ายๆกับ Guardian ซึ่งลุงพีก็ได้ทำหนังคล้ายๆ Guardian จริงๆครับนะ Guardian บอกว่าปกป้องป้องกันซึ่งผมเองก็โดนพ่อบอกว่าให้เฝ้าบ้านก็เป็นการป้องกันบ้านระดับหนึ่ง
สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบแนวแบบนี้ก็ถือว่าเป็น pilot แล้วกันนะครับทำออกมาบอกว่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเฮ้ยก็ทำตามสไตล์หนังของเขาเลยอะก็หนังของเขาชื่ออะไรชื่อ Guardian ตามที่ผมบอกนั่นแหละใครที่อยากไปดูก็สัปดาห์หน้ารู้สึกว่าหนังจะเข้าแล้วนะครับก็ไปดูกันได้ครับนะก็ผมชอบไอ้ไอ้ไอ้หน้าหมีคิดมิมิอะไรหน้าหมีมีหมีนะหมีอะหน้าหมี หน้าหมีอะเออหน้าหมีอะหน้าหมีอะมันเป็นหมียักษ์มัน It's a bear you know bear กับผมแบกริววันนี้เราอยู่ที่เดี๋ยวคนละเรื่อง
พอพูดถึงเฝ้าบ้านแล้วโอ้โหคุณผู้ชมครับเคยโดนสั่งอะไรไหมแบบว่าเอิมให้เฝ้านู่นเฝ้านี่บ้างก็บอกว่า
เออลูกเฝ้าน้องนะลูกนะเออลูกเดี๋ยวเฝ้ากระเป๋าให้แม่นะลูกนะ
กระเป๋าผู้หญิงเป็นอะไรที่ ซับซ้อนมากๆครับยิ่งกว่าวิชาคณิต square root หารด้วยนู่นด้วยนี่คุณรู้ไหมครับแม่ผมเคยให้ใช้ไปหาลิปสติกตัวนี้ผมไปหาไม่เจอเลยครับคือผมทำหล่นลงไปในซอกรถไงแล้วหาไม่เจอไงที่จริงอะกระเป๋าอะมันเจอแล้วไงแต่มันหล่นลงไปในซอกรถ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับโอ้ยผมโดนเฝ้าเยอะแยะมากเลยนะแล้วก็โดนใช้ไปนู่นนี่คือส่วนใหญ่เนี่ยแม่เราใช้ไปนู่นไปนี่คือผมเนี่ยใช้ได้หมดแหละยกเว้นสองสามอย่างอะ
อะไรบ้างจ๊ะลูก
ก็มีพวกใช้ไป <laughs> เอ่อทิ้งขยะเอ้ยแล้วก็ล้างห้องน้ำคุณครับทำอย่างอื่นผมทำได้หมดนะแต่ไอ้ทิ้งขยะกับล้างห้องน้ำผมทำไม่ได้จริงๆเฮ้ยตอนเด็กๆผมต้องฝืนทำอ่ะฝืนทำถึงจะได้เล่นเกม คุณรู้ไหมครับตอนล้างห้องน้ำอ่ะผมต้องไปล้างในส่วนที่มันมีอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ตามท่อ มันเป็นฝันร้ายของผมมันดำๆมัน ส่วนทิ้งขยะนะครับผมไม่ใช่คนแบบกระแดะหรอกนะอันที่จริง พูดแล้วก็เศร้าผมชายแท้นะครับแต่ทำไมทำไมเวลาคือเข้าใจไหมฮะขยะแห้งเนี่ยสบายมาหมดแต่ขยะเปียก นี่สอนจีบไว้แล้วรำแล้วรำแล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณคงเป็นเหมือนผมนั่นแหละ เอาตีสักร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นสักกี่คน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับผมก็ได้อัปโหลดคลิปวิดีโอพิเศษพิเศษเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์เกี่ยวกับการคลอดลูกผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับการคลอดลูกใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจนะครับการคลอดลูกจริงๆแล้วมีอยู่สองแบบครับแบบแรกนั่นก็คือคลอดแบบธรรมชาติส่วนแบบที่สองคือคลอดผ่านทางปาก การคลอดทางปากนั้นก็คือการคลอดคำพูดสิ่งใหม่ๆเพื่อที่จะสั่งสอนให้คนที่รับฟังเรากลายเป็นคนใหม่นั่นเองอาทิเช่นลุงพีคลอดคำสั่งสอนบอกแฟนคลับว่าให้แฟนคลับเป็นเด็กดี yeah. นั่นก็คือการคลอดทางปากนั่นเองส่วนคลอดแบบธรรมชาติคุณก็รู้อยู่แล้ว
พี่มากไอ้มากอยู่ไหนไอ้มากไอ้มาก
เอาละนั่นก็คือวันวาเลนไทน์ที่ลุงพีจะสื่อให้เห็นนั่นเองโอ้ยเด็กออกมาเยอะมากเลยแล้วนะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาลุงพีได้พูดเกี่ยวกับเรื่องน่าอายที่สุดใช่ไหมครับผมก็ได้พูดเกี่ยวกับลุงพีแตกนั่นเองเซนเซอร์นะเดี๋ยวนี้เขาคอมเมนต์
ลุงพีฮะผมกินข้าวข้าวผมแทบพุ่งเลย
ก็มีคนพิมพ์มาครับบอกว่าเรื่องน่าอายของผมก็คือกางเกงเปียกครับไอ้กางเกงเปียกไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเกิดเป้าขาดรู้เรื่องเลยจริงๆ Fear is the path to the dark side. I am Master Yoda. ผมก็เข้าใจความรู้สึกของคุณผู้ชมนะครับที่ผ่านเรื่องน่าอายมาแต่ก็มันผ่านมาแล้วเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้ครับถือว่ามันเป็น self confidence เป็นการกล้าแสดงออกที่เราสามารถผ่านจุดเรื่องที่น่าอายมาได้ yeah และตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วง รักไหนนะ ซึ่งย่อมาจากคำว่า frequently asked question นั่นเองซึ่งเป็นคำถามที่พบบ่อยที่สุดจ้ะ คำถามแรกเขาถามว่าทำไมลุงถึงไม่เก่งเลขเป็นคำถามที่ว้าว คุณอยากรู้ไหมครับสาเหตุจริงๆแล้วที่เด็กไม่เก่งเลขเนี่ยอย่างผมเนี่ยไม่เก่งเลขเพราะอะไรเพราะอาจารย์ผู้สอนครับผมบอกให้ตามตรง เอ๊ะอ่านก็ไม่เรียวไม่เรียวดูตาผมสิ เต้นเป็นแซมบ้า จริงไหมล่ะอาจารย์อ่ะทำผิดก็เบี้ยไปเข้ามาไหม อะไรอะไรอะไรทายุทายุเพียว เพียวจานน่ะผมเจ็บอ่ะจานอ่ะเอะอะก็ไม่เลียวไม่เลียว จริงๆนะไม่เชื่อถามเพื่อนในห้องก็ได้ไปถามแม่ก็ได้กลับมานี่ก้นลายเลยภาษาใต้เรียกว่ามงรายครับผมมงรายครับนั่นคือสาเหตุครับคำถามต่อไปเธอพูดแล้วเศร้าคำถามต่อไปก็ถามว่านอกจาก cast เกมแล้วทำอะไรบ้างอืมมันเยอะจนผมบอกไม่ถูกนะไม่ใช่เป็นนัก cast เกมก็เป็นลูกแม่เป็นน้องเจ๊ก๊อฟอืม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 แล้วก็เป็นไอดอลของเด็กๆแล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่มีใครรักนี่ยังวนมาได้เนี่ยนี่ยังวนมาได้อ่ะที่จริงผมก็มีความรักกันแหละความรักจากพ่อจากแม่แต่ในส่วนนั้นน่ะผมไม่อยากพูดถึงเจ็บไง พูดแล้วขึ้นมันขึ้นลงก็ได้ต้องถามต่อไปเถอะไม่อยู่ไม่สุขแล้วเนี่ยเออวันนี้มันสุขด้วยวะอยู่สุขแล้วคำถามต่อไปเขาถามว่าเคยโดนครูตีเรื่องอะไรบ้างผมบอกได้เลยว่าก็มีเรื่องเลขไอ้เรื่องเลขนั่นแหละแล้วก็เรื่องระบายสีผิดจุดเขาเรียกว่าความอาร์ตตอนนั้นเนี่ยอาจารย์เขาให้ผมระบายสีกางเกงของการ์ตูนตัวหนึ่งให้ระบายเป็นสีน้ำเงินแต่ตอนนั้นสีน้ำเงินเนี่ยเพื่อนข้างๆมันเอาไปใช้ไงผมก็เอาสีเทาไประบายฝ่ามือนี่มาแต่ไกลเลยปุ๊บ คนมันอาร์ตไม่ได้เหรอพูดแล้วขึ้นขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นนี่หุ่นหีดคำถามต่อไปเลย คำถามคำถามสามเจ็ดปุ๊บ คำถามต่อไปเขาถามว่าเคยโดนหมากฝรั่งแปะหัวบ้างไหมคนครับแปะหัวนี่ไม่เคยครับแต่แปะกางเกงนี่เคยครับตอนนั้นประมาณพักเที่ยงผมอยู่โรงอาหารที่โรงเรียนเก่าผมจำได้ว่ามันมีเด็กกลุ่มหนึ่งวางหมากฝรั่งไว้มันก็หัวเราะแบบ หัวเราะในหน้าหมันไส้มาก คือผมก็ไม่รู้แหละผมก็ไปนั่งแมะลุกขึ้นมาอีกทีนะครับเฮ้ยอะไรวะอะไรเนี่ยมาเป็นสตรอเบอรี่เลยครับเนี่ยผมจำไม่เลยเหนียวเหนียวผมแต่ผมไม่เคยโดนติดผมไม่ไม่ไม่เคยมีประสบการณ์ก็เล่าก็เล่ากันมาให้ลุงพีฟังได้ครับว่าโดนหมากฝรั่งติดผมเป็นยังไงนะฮะ คงน่าจะแกะยากน่าดุนะคำถามคำถามต่อไปคำถามต่อไปก็ถามว่าทำไมลุงพีถึงต้องใส่แว่นก็แว่นมันอยากใส่ลุงพีครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเลยเจ็บเลยก็คนมันสายตาสั้นอ่ะมันก็ถ้าถามว่าสั้นเพราะอะไรก็เล่นเกมอะครับทำงานเราทำงานบ่อยกันเดี๋ยวพ่อมาดูพ่อพีเล่นพีเล่นทำงานนะ
พี่ทำงานทำงานพ่อพ่ออย่าเข้าใจพี่ผิดนะตลอดที่ผ่านมาพี่ทำงานตลอดแต่ทำงานผ่านเกมอะพ่อ
หมดแล้วครับสำหรับคำถามแฟร์ก็อย่าลืมถามกันมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวลุงพีจะตอบให้จ้าส่วนวันนี้ผมมีคำถามให้กับคุณผู้ชมครับเพราะว่าช่วงแรกนั้นผมได้เกริ่นๆเกี่ยวกับเรื่องโดนใช้บังคับไปนู่นไปนี่ส่วนใหญ่ก็ใช้มันก็บังคับใช้มันก็อารมณ์คล้ายๆกันแหละมั้งแต่บังคับก็จะโหดกว่าใช้ครับถ้าเกิดโดนบังคับให้ไป ล้างห้องน้ำพร้อมกับเอาขยะเปียกไปทิ้งนี่ก็อีกเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นคำถามที่ถามว่าถ้าเกิดมีคนบังคับคุณคุณจะทำอย่างไร คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะ และส่วนช่วงคุณท้าผมทำ Your challenge I do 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 ก็ใครอยากท้าอะไรก็ท้ากันมาเยอะๆเลยครับแหมผมถือว่าเป็นเกียรติมากเลยเนี่ยได้ให้ผมท้าทำแบบคล้ายๆหนังก็ได้มีโอกาสแสดงอิทธิฤทธิ์หน้าผากของผมสักทีให้ผมเปิดหน้าผากมาอย่าเลยดีกว่าก็อย่าลืมท้ากันมาเยอะๆนะครับแต่มีข้อแม้ว่าคลิปนั้นต้อง หนึ่งหมื่นไลค์เท่านั้นแหวเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีเขาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับวันวันลุงพีทำอะไรบ้างหรือวันวันกับลุงพีนั่นเองทุกวันศุกร์เวลาสามโมงครึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยแล้วไปบอกพ่อแม่ด้วยว่าลุงพีได้ภาษาอังกฤษจากเกม ปุ๊บก็อย่าลืมไปบอกพ่อแม่ด้วยนะครับว่าลุงพีได้ภาษาอังกฤษมาจากเกม Great ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยครับ เอาไว้แล้วเจอกันครับคุณผู้ชมครับบ๊ายบายครับท้ากันมาเยอะๆนะไม่เอาไอ้บอกกินพริกสิบห้าเม็ดผมอ่านแล้วผม
เฮ้ยท้องคนนะครับเออเออเอ้ยมันน่าจะมี tag team ได้นะผมผมมีทีมงานบอกว่า tag team เนี่ยพริกสิบห้าเม็ดเดี๋ยวผมกินเม็ดเม็ดแรกก่อนอีกอีกสิบสี่เม็ดเนี่ยเดี๋ยวแบ่งกัน โอเคครับคุณผู้ชมครับ
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับอุ้ย
You see right through my naked eye, and we can't just waste it. 'Cause I wouldn't stop to wonder why. There's a million reasons you leave me as I'm falling down.